รถสปอร์ตคาร์ Mazda สาม สองจุดศูนย์ Skyactiv ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าใหม่มากและสีนี้หายากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมกันเลยค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวเร้าใจ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ล้อของเขานะคะได้เป็นล้อแม็กสีนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ และได้ยางดันลอปนะคะ แก้มเตี้ย โอ้โห ดูสปอร์ตไปอีกนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะสำหรับภายในของ Mazda คันนี้นะคะ โอ้โหก้าวเข้ามารู้สึกถึงความหรูหรามากเลยค่ะ และยังได้เบาะหนังเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยพวงมาลัยสามก้านสวยทรงสปอร์ตแบบ multifunction คอนโซลหน้าดีไซน์สวยทรงสปอร์ตได้เป็นหนัง soft touch และหน้าจอนะคะ นี่เลยโอ้โห ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับคอนโซลกลางนะคะ หัวเกียร์ของเขาไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ ได้เป็นเกียร์ถุงหุ้มหนังอย่างดีสำหรับเบาะผู้นั่งแถวสองนะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ นี่เลยได้เป็นเบาะหนังนะคะ มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้ด้วยเท่านั้นยังไม่พอคนด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยเขามีแอร์แยกด้านหลังให้ด้วยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะคะ สวยทรงสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ไฟท้ายก็ได้รมดำและยังให้เซ็นเซอร์ท้ายมาถึง สี่ จุดเลยทีเดียว เดี๋ยวเราพาไปชมภายในห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ฝาท้ายคันนี้เขาสามารถเปิดได้จากกุญแจรีโมทตรงนี้เลย โอ้โห สะดวกสบายมากเลยค่ะ ด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระของเขาก็กว้างใหญ่มากๆเลย เก็บกระเป๋าเดินทางได้ สามถึงสี่ ใบเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูยางอะไหล่กันบ้างดีกว่า นี่โอ้โห ยางอะไหล่แทบไม่ได้แตะพื้นเลยค่ะ เครื่องมือแม่แรงต่างๆอยู่ครบเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าใช้งานน้อยไม่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ และสีนี้สีเทาค่ะ บอกเลยว่าเทาเข้มหายากมากๆ สวยงามจริงๆเลย และรถหรูทรงสปอร์ต วันนี้ ที อาร์ คาร์จัดโปรโมชั่นให้เลย ในราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจ Mazda สาม คันนี้แล้ว สามารถติดต่อทาง ที อาร์ คาร์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ นั่นเองค่ะ